ดูดวงเดือนตุลาคมระหว่างวันที่ 16-31 ตุลาคม 2559 ราศีกุมภ์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ความรัก คนโสดมีคนคุย แค่เรื่องงานกับเรื่องเพื่อนก็หมดเวลาแล้ว ไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องอื่น หรือไม่ก็ปลงและไม่มีคู่ก็ไม่ตาย แต่ไม่มีงานไม่มีเงินนี่สิตายแน่ สนใจทำงานดีกว่า คนมีแฟน อยากสร้างชีวิตครอบครัวสร้างอนาคต เริ่มคุยกันเรื่องอนาคต วางแผนอนาคตร่วมกัน อาจเริ่มจากการซื้อบ้านหรือไม่ก็ทำกิจการเล็กๆร่วมกันก่อน คนมีครอบครัว มีปากเสียงกันทะเลาะกันแรง สาเหตุมาจากการฟังคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัว หรือเอาเรื่องภายในครอบครัวไปพูดให้คนอื่นฟัง ระวังเรื่องบานปลายถึงขั้นเลิกลา การงาน คนตกงานยังไม่ได้งาน เริ่มเครียด โดนกดดันจากคนรอบข้าง ไม่เลือกงานและ มีอะไรเข้ามาทำหมด คนทำงาน เบื่องานไม่อยากทำงาน อยากหางานใหม่อยากลาออก สาเหตุอาจมาจากปัญหาเกี่ยวกับคน แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจลาออกช่วงนี้ อาจตกงานยาว การเงิน การเงินเหนื่อยมากช่วงนี้ ต้องหมุนเงิน รับมือซ้ายจ่ายมือขวา ยังไม่ทันสิ้นเดือนรายจ่ายก็มากองเต็มโต๊ะแล้ว เครียดมาก สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่สุขภาพใจนี่สิน่าเป็นห่วง สาเหตุอาจมาจากเรื่องเงินและเรื่องความรัก ภาพรวมชาวราศีกุมภ์ระหว่างวันที่ 16-31 ตุลาคม 2559 การมองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายความถึงการไม่รับรู้ว่าตัวเองมีปัญหา แต่คือการรับรู้และยอมรับว่าตัวเองมีปัญหาและอยู่กับปัญหานั้นได้อย่างมีความสุข ความรักดูท่าจะไม่ดีสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ยังไงก็ฟังคนในก่อนคนนอกนะ ได้2ดาว การงานกับการเงินนี่ก็พาความเครียดมาให้ การงานก็ไม่ดี การเงินก็แย่ ภาพรวมดูแย่มากได้2ดาว ดีหน่อยที่สุขภาพยังแข็งแรงใจยังสู้ ได้4ดาว ทริคพิเศษเล็กๆ ถ้าคุณหัวเราะกับปัญหาของตัวเองได้ ก็ไม่มีอะไรทำให้คุณร้องไห้ได้หรอก